สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับ มาเข้าเรื่องบทใหม่นะครับเรื่องสามเหลี่ยม นะครับเมื่อวาน เราเรียนไปแล้วเรื่องชนิดของสามเหลี่ยมนะครับวันนี้ เราจะมาเข้าเรื่องสมบัติของสามเหลี่ยมนะครับ อ่ะไปกันเลย อย่างแรกเลยนะครับ นะ เรื่องเอ่อส่วนประกอบก่อนนะส่วนประกอบของสามเหลี่ยมก็จะมีฐาน โอเคนะครับ สอง มุมที่ฐาน สาม มุมยอด สี่ ด้านประกอบมุมยอด นะครับสมมุติว่าไอ้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่ให้มาเนี่ย มันเป็น เอ่อมันเป็นสามเหลี่ยมรูปหนึ่งที่มีฐานอยู่ด้านล่าง ใช่ไหม บอกว่าอ่ะถ้าฐานอยู่ด้านล่าง สมมุตินะ งั้น ส่วนของเส้นตรงเขียนให้ครบนะครับส่วนของเส้นตรง ซี บี จะเป็นฐาน โอเคนะ ต่อมางั้นถ้าฐานอยู่ข้างล่าง มุมที่อยู่ข้างล่างก็จะเรียกว่ามุมที่ฐาน โอเคนะครับมุมที่ฐานงั้น เวลาเรียก เราจะเรียกชื่อเต็มๆมันเนี่ยสัญลักษณ์นี้ไอ้มุกนี่มันคือมุมนะครับจะมีอยู่สองตัว คืออ่ะมุมนี้ นะครับ A นะเรียกมานะ A C B นะครับกับ A มุมหนึ่งมุมนี้ มุม C B A หรือบางครั้งเราก็เรียกกลับด้านก็ได้ก็เป็น A B C ก็ได้ นะครับเรียกได้สลับกันได้ไม่มีปัญหา นะครับต่อมาอ่ะมีมุมที่ฐานละแล้วก็ต้องมีมุมยอด มุมยอดอยู่ด้านบน อ่าเพราะว่าฐานอยู่ด้านล่างฐานจะตรงข้ามกับมุมยอด นะครับงั้นมุมยอดก็เรียกว่าเรียกจะเรียกไม่เรียกไม่เรียกมุม A เฉยๆเราจะเรียกถ้าไอ้มันครบมีแขนด้วย C A B นะครับเป็นมุมยอด ต่อมาอันสุดท้ายคือด้านประกอบให้เกิดมุมยอดนั่นเองเขาเรียกว่าด้านประกอบมุมยอด ก็มีด้านนี้ อ่ะ ด้านแรกก่อนคือด้านนี้ นะครับเรียกว่าส่วนของเส้นตรงต้องเป็นส่วนของเส้นตรงสัญลักษณ์ห้ามหายนะครับ ส่วนของเส้นตรง A B นะครับ เอ ซี ก่อนจากนี้กับอีกด้านหนึ่งส่วนของเส้นตรง A B นั่นเอง โอเคนะครับ อ่ะ เราไปดูตัวอย่างถัดไปกันนะครับ อ่ะคราวนี้ คราวนี้จะไปไวนิดนึงนะครับคราวนี้ฐานไม่ได้อยู่ด้านล่างละฐานอยู่ด้านข้างเห็นไหมอ่ะฐานอยู่ด้านนี้ งั้น ส่วนของเส้นตรง อาร์ ที หรือส่วนของตรง ที อาร์ จะเป็นฐาน โอเคนะฐานเนี้ยงั้นมุมที่ฐานก็จะเป็น พี ที อาร์ อ่า พี ที อาร์ กับ พี อาร์ ที นะครับ ต่อมามุมยอดมุมยอดก็ไปหาด้านด้าน ถ้ารู้ว่าฐานตรงไหน ยอดจะอยู่ตรงข้ามกันอ่ะมุมยอดมุมนี้ จะเป็นมุม อาร์ พี ที นะครับหรือบางคนจะเรียกว่ามุม ที พี อาร์ ก็ได้ มันเรียกได้เสมอ นะครับอ่ะ ต่อมา อีกอันนึงด้านประกอบมุมยอด อ่ะงั้นด้านประกอบมุมยอด อ่ะถ้ามุมยอดอยู่ตรงปุดมุมเอมุม P นะครับ ส่วนของเส้นตรง พี ที กับส่วนของเส้นตรง พี อาร์ จะเป็นด้านประกอบมุมยอด อ่ะคราวนี้ ฐานอยู่ด้านข้างบ้าง นะ แล้วแต่ฐานนะแล้วที่โจทย์กำหนดนะครับว่าฐานจะอยู่ด้านไหนก็ได้ จะไปฟิกตายตัวว่าฐานมันจะอยู่ด้านล่างนะครับอ่าจำไว้ให้ดีนะ งั้นข้อนี้เขาบอกว่า ให้ส่วนของเส้นตรงกคเป็นฐาน นะ งั้นฐานได้อยู่ฝั่งนี้ งั้น มุมที่ฐานก็จะมี มุมขกค กับมุมขคก ออกเสียงคล้ายกันเนอะระวังให้ดีนะครับตามมางั้นมีฐานแล้วก็ต้องมีมุมยอดมุมยอดมุมกอไก่ขอไข่คอควาย อ่าโอเคนะครับมุมยอดมุมนี้ นะครับอ่าถ้ามีมุมเสร็จด้านประกอบมุมยอดเราต้องด้านที่มันต่อกับมุมยอดคือด้านนี้ ส่วนของเส้นตรงขอกอ กับส่วนของเส้นตรง ขอคอ ไม่จำเป็นต้องเรียกจากยอดมาก็ได้นะครับอาจจะเป็นส่วนของเส้นตรง กขอก็ยังได้เลย กับส่วนของเส้นตรง ขอคอ ก็ยังสามารถเรียกได้ โอเคนะครับอ่ะ ถ้ายังมีข้อสงสัยกับทบทวนดีๆนะครับอ่ะจะไปต่อนะครับ ปึ๊บ อ่ะโจทย์เขาบอกว่า ส่วนของเส้นตรงเออไม่ใช่ดิสามเหลี่ยมงอรอต่อ มีงอเอ้ยมีส่วนของเส้นตรงงอรอเป็นฐาน อ่างั้นส่วนของตรงงอรอก็อยู่ตรงนี้อ่าฐานจะอยู่ด้านล่าง อ่าเป็นฐาน งั้น คำถามแรก นะครับ อะไรคือฐานเอ่ย อะไรคือฐานก็ง่ายๆครับโจทย์เฉลยมาแล้วว่าส่วนของเส้นตรง งอรอ โอเคนะครับงั้น มุมที่ฐานมุมที่ฐานก็จะมีอยู่สองตัวคือมุมที่อยู่ติดข้างล่างนี้ อืมเนอะ มันก็คือส่วนของเส้นตรง ไม่ใช่ส่วนของเส้นตรงเนี่ยมันเป็นมุมเนอะต่อที มุมต่อเต่างองูลอลิง กับมุมต่อเต่าลอลิงงองู โอเคนะครับ อ่ะอย่าลืมใส่สัญลักษณ์มุมไว้ด้วย โอเคนะครับต่อมามุมยอดงั้นมุมยอดจะอยู่ตรงข้ามกับฐาน โอเคนะครับงั้น มุมก็จะเป็นมุมงอตาเอ้ยหน่อยงองูตอเต่าลอลิง โอเคนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายคือด้านประกอบมุมยอด แต่ว่าเป็นด้านที่มันต้องอยู่ติดกับ มุมยอดทั้งสองอันอ่าเป็นส่วนสอง <coughs> ส่วนของเส้นตรงงอตอ นะครับกับส่วนของเส้นตรง ตอรอ อ่าได้เสมอนะครับ โอเคนะ ต่อมาข้อถัดไปอ่ะคราวนี้โจทย์เขาบอกว่า ให้มุม โอ เอ็ม เอ็น และมุม โอ เอ็น เอ็ม โอ ออกเสียงคล้ายกันระหว่างกันนะครับเป็นมุมที่ฐาน งั้น แสดงว่ามุมนี้เป็นมุมที่ฐานสองมุม เนอะงั้นแสดงว่าฐานจะอยู่ตรง ด้านนี้ใช่ไหมครับมีมุมสองมุมเป็นมุมที่ฐาน โอเคนะงั้น ฐาน คิดออกยังเอ่ยฐานคือส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น โอเคนะครับ ต่อมามุมที่ฐานอ่ะเขาเฉลยมาแล้ว ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก นะครับต่อมามุมยอด มุมยอดจะตรงข้ามกับฐานถ้าฐานอยู่ตรงนี้ มุมยอดก็จะอยู่ตรงด้านนี้ อ่า ดังนั้น จะเรียกว่ามุม M O N อ่ามุมวันจันทร์ ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับต่อมา งั้นด้านประกอบที่เกิดมุมยอดก็ด้านสองด้านที่มันต่อกับมุมยอดด้านนี้กับด้านนี้ งั้นมุม เอ็ม โอ เอ้ยไม่ใช่มุมสิด้านเขาเรียกว่าด้าน ส่วนของเส้นตรง เอ็ม โอ กับส่วนของเส้นตรง เอ็น โอ โมโน โอเคนะครับ อ่ะ ข้อถัดมานะ อ่ะ มาต่อกันข้อสามนะครับเขาบอกว่าให้มุม อี อาร์ วี นะ เป็นมุม เป็นมุมยอดนะ มุม อี อาร์ วี อยู่ไหนเอ่ย อ่า เจอแล้ว มุม อี อาร์ วี แสดงว่า R ต้องเป็นมุมนี้ มุม อี อาร์ วี เป็นมุมยอด แสดงว่าฐาน จำได้ไหม ฐานอยู่ตรงข้ามกับมุมยอด งั้น ถ้ามุมยอดอยู่ฝั่งนี้ ฐานจะตรงข้ามกัน อ่า ฐานอยู่ด้านนี้ อ่า และคำตอบนะ งั้น พอรู้ว่าฐานอยู่ตรงข้ามแล้ว ฐานก็คือส่วนของเส้นตรง อี วี นั่นเอง แล้วก็หาคำตอบต่อเลยนะครับว่ามุมที่ฐานก็คือมุมที่อยู่ติดกับฐานนั่นเอง สองมุม คือมุม อาร์ วี อี กับมุม อาร์ อี วี นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมามุมยอดนะมุมยอดเรารู้แล้วว่าเขาโจทย์เฉลยมาแล้วนะไม่ต้องไปซีเรียสได้เลย ต่อมาด้านประกอบมุมยอด ด้านประกอบมุมยอดคือมุมเอาที่มุมสีด้านก็ต้องเป็นด้านต้องเป็นส่วนของเส้นตรง ด้านเอ่อส่วนของเส้นตรง อาร์ วี กับส่วนของเส้นตรง อาร์ อี โอเคนะครับ ข้อที่สี่กันเลยนะครับ อ่า ต่อมา เขาบอกว่าให้มุมไม่ให้มุมเนี่ย ให้ด้าน พี เอส อ่า ส่วนของเส้นตรง พี เอส กับของ <laughs> กับส่วนของเส้นตรง เอส เค เป็นด้านประกอบมุมยอด อ่า รู้ยังว่าด้านไหนเป็นมุมยอด อ่า ถูกต้องครับ มุมนี้ คือมุม พี เอส เค นั่นเอง โอเคนะครับ งั้น ถ้ามุมนี้เป็นมุมยอด งั้นด้านฐานก็ตรงข้ามกัน อ่ะ งั้น ฐานอยู่ด้านนี้ ฐานคือส่วนของเส้นตรง พี เค มุมที่ฐาน อ่ะ มุมที่ฐานเริ่มง่ายขึ้นเนอะ พอเราหากันบ่อยแล้ว คือมุม เอส เค พี กับมุม เอส พี เค ต่อมามุมยอดอ่ามุมยอดเรารู้แล้ว ใช่ไหมครับว่ามุม พี เอส เค นั่นเอง ด้านประกอบมุมยอดโจทย์เขาเฉลยมาแล้วว่าเป็นส่วนของเส้นตรง พี เอส กับส่วนของเส้นตรง เอส เค นั่นเองโอเคนะครับ อ่ะเราไปสองข้อที่เหลือเนอะ เรามาต่อกันข้อที่ห้ากันนะครับ มุมที่ห้าอ่ะเขาบอกว่า กำหนดให้มุมพกอ กับมุมกพอเป็นมุมที่ฐานงั้น มุมพกออ่ามุมนี้ นะกับมุมกพอ อ่ากกพออ่าเป็นมุมนี้ แสดงว่าสองมุมนี้เป็นมุมที่ฐานงั้นเราสามารถรู้เลยว่าฐานจะอยู่ด้านนี้ เพราะมันปุ่มที่ฐานสองอันแหละ งั้น อ่ะเราสามารถตอบโจทย์เขาได้แล้วว่า ฐานคือ เอ่อส่วนของเส้นตรงกพ โอเคนะครับต่อมามุมที่ฐานงั้น โจทย์เฉลยมาอยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียส โอเคนะครับ ต่อมาสุดท้ายไม่สุดท้ายสิมุมยอดมุมยอดจะตรงข้ามกับฐานเนอะงั้นมุมยอดก็เป็นมุมพอ กมุมพอกนั่นเอง <laughs> ต่อมาด้านประกอบมุมยอด นะครับอ่ะงั้น ยอดอยู่นี่ด้านประกอบมุมยอดก็จะเป็นด้านที่สองอันที่อยู่ติดกับมุมยอด เป็นส่วนของเส้นตรง กอ กับส่วนของเส้นตรง พอ นั่นเอง เห็นนะครับ ต่อไปข้อที่หกเรื่องส่วนประกอบนะครับอ่ะข้อที่หกส่วนประกอบอันแรกก็คือ เขาบอกว่า มุมที่ฐานคือมุม ว บ ออ่ะมุมนี้เป็นมุมที่ฐาน และมุมหนึ่งที่ไม่ใช่มุมดิ ด้านประกอบมุมยอดคือมุม ด้านโทษทีด้าน ด้านนี้เป็นมุมยอด ประกอบมุมยอด ดังนั้นอ่ะ งั้นฐานตรงนี้มุมหนึ่ง แต่ด้านนี้เป็นมุมยอด อีกด้าน อ่ะเดี๋ยวขอย้ำอีกครั้งนะครับ เขาบอกว่ามุม วอแหวนวอใบไม้นอหนู เป็นมุมที่ฐาน นะครับแล้วก็ เอ่อส่วนของเส้นตรงนบ เป็นด้านประกอบมุมยอด งั้นแสดงว่า ไอ้มุมนอหนูเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นฐานไม่ได้ละ มุมที่ฐานไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบของมุมยอดนั่นเอง ดังนั้นแสดงว่า มุมที่เหลือที่สามารถเป็นมุมที่ฐานได้ก็จะเป็นมุมนี้ มุม นอหนู วอแหวนบอใบไม้ นะครับอ่ะงั้นถ้า ถ้าสองมุมนี้เป็นมุมที่ฐานนะแสดงว่าฐานจะอยู่ตรงนี้ อืม เห็นนะครับ ปึ๊บ เราได้ฐานมาแล้วว่าเป็นส่วนของเส้นตรงบว มุมที่ฐานก็จะ มี ที่เฉลยมันเนี่ยคือมุมบ โทษทีลิ้นพันลูกวอแหวนบอใบไม้นอหนู กับมุม บอใบไม้วอแหวนนอหนู โอเคนะครับ อ่ะต่อมา มุมยอดอ่ะงั้นเรารู้แล้วมุมยอดก็ต้องเป็นมุม บอใบไม้นอหนูวอแหวน เขียนนะครับด้านประกอบมุมยอดก็จะเป็น ส่วนของเส้นตรงนอบอโทษที กับส่วนของเส้นตรงนอหนูวอแหวน ออกเสียงคล้ายกันเลยลิ้นพันกันหมดเลยโอเคนะครับไปต่อกันเลย อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้มันใช้กรณีที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับมันจะเรียกด้านที่มันจะมีเพิ่มเติมมานิดนึงนะครับคืออ่ะถ้าตรงนี้เป็นมุมฉาก จะมีสองคำเออนะคือด้านนี้ ด้านที่ประกอบเป็นมุมฉากทั้งสองมุมเนี่ย เขาเรียกว่า ด้าน ประกอบมุมฉาก เออ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ที่มันอยู่ตรงข้ามกัน เขาเรียกว่า ด้านตรงข้ามมุมฉาก มีอยู่แค่นี้เองครับ สาระมันอันนี้ โอเคนะครับอ่ะ ไปข้อถัดไปกันเลย อ่ะ อ่ะต่อมาคราวนี้เรามาพูด มาพูดเลยมาพูดเรื่องส่วนสูงส่วนสูงของสามเหลี่ยมมีอยู่ข้อแม้อยู่สองข้อ ส่วนสูงต้องเป็นเส้นตรง ใช่ ส่วนสูงต้องเป็นเส้นตรง และข้อที่สอง ส่วนสูงต้องตั้งฉากกับฐาน อ่าเห็นนะ ข้อแม้สองข้อนะครับ นะ โอเคนะอ่ะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนของเส้นตรงนอนหนูลอลิงเป็นส่วนสูง กรณีนี้ส่วนสูงมันจะอยู่ข้างในสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้อ่ะเห็นไหมลูก เห็นไหม ส่วนสูงเป็นเส้นตรง นะและก็ตั้งฉาก กับฐาน นะเข้ากันในกรณีนะอันนี้ง่ายนะครับส่วนของเส้นตรง อาร์ พี เป็นส่วนสูงนั่นเอง ต่อมาอันนี้อันนี้พิเศษ เวลาลากถ้าลากเปิดถ้าฐานมาอยู่ด้านนี้เป็นส่วนเอ่อฐานเป็น ส่วนของเส้นตรง x y ใช่ไหมลูกถ้าลากตรงไปปุ๊บถ้าอยู่ข้างในอ่ะมันไม่สามารถลากไปตรงกับจุดยอดได้ ดังนั้นเราก็ต้องสร้างเส้นปะแตกมาเตะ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  และให้มันตั้งฉาก กับฐานให้ได้ กรณีนี้ นะครับ ส่วนสูงจะอยู่ด้านนอกสามเหลี่ยม นะครับส่วนของเส้นตรง แซด ดับเบิลยู โอเคเรียกตามคนไทยแล้วกันนะเป็นส่วนสูงนะครับ อ่ะงั้น ข้อนี้นะครับอ่ะให้เด็กทายกันก่อนว่าข้อหนึ่ง อันไหนคือส่วนสูง ง่ายเนอะ นะครับอ่ะส่วนสูงข้อนี้จะเป็นส่วนของเส้นตรง เอ็ม เค นะหิวเลย เอ็ม เค นะครับงั้นท่านได้ลองวัดในหนังสือดูสิครับว่าเอ่อมีความสูงเท่าไหร่นะครับแล้วค่อยมาดูเฉลยกันนะ โอเคยังคาดเคลื่อนประมาณสักหนึ่งมิลลิเมตรให้ครับแต่มากกว่านั้นไม่ให้โอเคนะอ่ะคำแรกข้อแรกเฉลยคือ สามจุดหนึ่ง เซนติเมตร อ่ะโอเคนะ วัดเส้นนี้นะครับเส้นปะเส้นนี้เอออันนี้คุยมีตรงนิดนึงไม่เป็นไรอ่ะต่อมาข้อสอง ข้อสองเออส่วนสูงจะอยู่ข้างในเหมือนเดิม ส่วนสูงคือส่วนของเส้นตรงสม เส้นนี้อืมนะครับ เห็นไหม อ่ะงั้นถ้าส่วนสูงอยู่ตรงนี้ปุ๊บ วัดได้เท่าไหร่เอ่ย ได้คำตอบแล้วยังคำตอบห้าม คาดเคลื่อนเกินหนึ่งมิลลิเมตร คำตอบคือ สามจุดหก เซนติเมตรนั่นเอง อ่ะต่อมาข้อสาม ข้อสามรู้หรือยังว่าส่วนสูงอยู่ตรงไหนเอ่ย เห็นไหม ใครเจอแล้วบ้างว่าส่วนสูงข้อนี้คือตรงไหนเอ่ย อ่ะงั้นถ้าฐานตรงนี้ มุมยอดอยู่ตรงนี้เราจะวัดตรงไหนเอ่ย นึกออกยังอ่ะ คำเฉลยคือวัดจากเส้นนี้ครับลูก เออถอดทีเส้นหลักเบียวไปนิดนึง ส่วนของเส้นตรง ยู ดี เป็นส่วนสูง โอเคนะครับ ได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย คำตอบคือ สองจุดแปด นั่นเอง ต่อมาอ่ะเขาบอกว่าฐานข้อที่สี่ข้อสุดท้ายแล้วครับ นะฐานอยู่ด้านนี้ ใช่ไหมครับเราไม่สามารถลากมามาได้ว่ามันเป็นตั้งฉาก ลากมาอ้าวไม่มี ใช่ไหม ดังนั้น เราต้องสร้างเส้นปะ ลากมาก่อนไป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  อ่ะให้มันตั้งฉากกระฐานให้ได้ก่อน แล้วก็ลากเส้นตรงมา ส่วนของเส้นตรงกอไก่คอควายคือส่วนสูงนะครับ อ่ะวัดได้เท่าไหร่เอ่ย วัดได้เป็นสองเซนติเมตรนั่นเอง โอเคนะครับ มีความเข้าใจในเรื่องเอ่อ ส่วนประกอบแล้วก็ส่วนสูงกันมากขึ้นหรือยัง หากมีข้อสงสัยลองกลับไปทบทวนดูนะครับ นะครับอ่า แล้วก็ให้นักเรียนจดคำตอบทุกข้อใส่ในหนังสือเลยนะครับ วันนี้อ่ะก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ